รับรู้ด้วยความว่างนะครับ รับรู้ด้วยความว่าง เมื่อการที่เรา รู้อะไรขึ้นมาเนี่ยให้รู้ด้วยความว่าง สิ่งที่รับรู้หรือว่าสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยนะครับ ก็ รู้ด้วยความว่าง นะครับ เพราะถ้าเรา รู้ด้วยตัวตนด้วยความเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นเราเป็นเขาเนี่ย มันก็จะทุกข์นะครับ แต่ถ้าเรารู้ด้วยความว่างเนี่ย มันก็จะไม่ทุกข์นะครับ รู้รู้แล้วดับ นะครับ รู้แล้ว แล้วไป รู้แล้วคลาย รู้แล้วสลัด รู้แล้วทิ้งนะครับ รู้ด้วยความว่างนะครับ รู้อดีต รู้อนาคต รู้ปัจจุบัน รู้เขารู้เรา รู้อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมาย ซึ่งการที่เรารู้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์จิตใจ การเห็นการได้ยินการดมกลิ่นสัมผัสนะครับ รับรู้ด้วยความรู้สึก